สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับครูเต้ในวิชาดนตรีไทยครับ ในชีวิตประจำวันของนักเรียนนะครับ ครูเชื่อว่านักเรียนหลาย ๆ คนนะครับ คงได้พบได้เห็นกับเครื่องดนตรีและวงดนตรีไทยมาแล้วนะครับ เคยพบเคยเห็นที่ไหน ก็อย่างเช่น งานมงคลและงานอวมงคลไงล่ะครับ งานมงคล อาทิงานบวช งานแต่ง งานทำบุญต่างๆ นานานะครับ ส่วนงานอวมงคลนะครับ ก็คงจะมีอยู่แค่งานเดียวแหละครับ ก็คืองานศพถูกไหมครับ ส่วนวงดนตรีที่นักเรียนเคยเห็นนะครับ นักเรียนรู้หรือเปล่านะครับ ว่าวงดนตรีที่นักเรียนเห็นประกอบไปด้วยเครื่องดนตรีชนิดอะไรบ้าง เครื่องดนตรีอะไรบ้าง ถูกไหมครับ และวงดนตรีที่นักเรียนเห็นรู้หรือเปล่านะครับ ว่าเขาถูกจัดอยู่ในวงดนตรีประเภทอะไร เดี๋ยววันนี้เราจะไปทำความรู้ความเข้าใจกันครับ เครื่องดนตรีถือว่าเป็นหัวใจสำคัญสำหรับใช้บรรเลงให้เกิดเสียงที่ตรงทำนองตามที่นักดนตรีต้องการ เครื่องดนตรีที่สร้างขึ้นในแต่ละวัฒนธรรมนั้น มีการจำแนกประเภทแตกต่างกัน เครื่องดนตรีแต่ละชนิดเมื่อนำมารวมเป็นวงดนตรีบรรเลงร่วมกันแล้ว จะก่อให้เกิดความไพเราะสำหรับดนตรีไทย บรรดาเครื่องดนตรีและวงดนตรีที่มีการสร้างและผสมรวมวงกัน ก็มีลักษณะเฉพาะที่ให้ความไพเราะสะท้อนคุณค่าของความเป็นไทยได้อย่างดี ครับ อันดับแรกนะครับครูก็จะพานักเรียนนะครับ ไปทำความรู้จักกับประวัติความเป็นมาของเครื่องดนตรีไทยกันก่อนครับ ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีประวัติศาสตร์ของการรวมและสร้างชาติต่อเนื่องมาเป็นเวลานาน เผ่าพันธุ์ของแต่ละกลุ่มชนบนคาบสมุทรอินโดจีน ประกอบไปด้วยชนชาติไทย ลาว พม่า มอญ กัมพูชา มาลายู กลุ่มชาติเหล่านี้ต่างผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมีอำนาจทางการเมือง การปกครอง จนบางครั้งถึงขั้นทำสงครามสู้รบกัน เกิดการโยกย้ายพลเมือง ซึ่งการตั้งถิ่นฐานใหม่ของพลเมืองบางกลุ่ม ยังคงรักษาขนบธรรมเนียม ประเพณีดั้งเดิมของตนไว้ และสืบทอดมายังลูกหลาน โดยเฉพาะงานด้านศิลปะการดนตรีที่ยังมีใช้และเล่นกันในกลุ่มของตน ในขณะเดียวกันก็ได้รับความสนใจจากกลุ่มชนรอบข้างที่มีการติดต่ออีกด้วย จึงเป็นเหตุปัจจัยให้ศิลปะวัฒนธรรมของพลเมืองแต่ละกลุ่ม เกิดการแพร่กระจาย เกิดการเรียนรู้ และนำสิ่งที่พบเห็นมาปรับปรุงให้เข้ากับความต้องการของตน โดยพบว่าเครื่องดนตรีที่ชาวไทย ลาว กัมพูชา พม่า ใช้ผสมวงเล่นกันในปัจจุบัน มีอยู่หลายชนิดที่เหมือนกัน เช่น ปี่ ระนาด ฆ้อง กลอง เป็นต้น นักเรียนรู้หรือไม่ครับว่าความสัมพันธ์ทางด้านศาสนาและการค้าขายนะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่รับและนำศิลปะการดนตรีเข้ามาสู่สังคมไทยเช่นกันครับ ความสัมพันธ์ทางด้านศาสนาและการค้าขาย ก็เป็นส่วนหนึ่งครับที่เป็นการรับและนำศิลปะการดนตรีเข้ามาสู่สังคมไทย โดยมีการนำเครื่องดนตรีที่ใช้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา ความเชื่อและกิจพิธีต่างๆ เข้ามาสู่ประเทศไทย เช่น บันเดาะ สัง ส่วนนี้รับมาจากประเทศอินเดียครับ สอด้วง สออู้ รับเข้ามาเมื่อมีการติดต่อค้าขายกับประเทศจีน เมื่อติดต่อกับชวา ก็ได้กลองชวา กองแขก ปี่ชวา เมื่อติดต่อกับชาวมาลายู เราก็ได้รับกองมาลายู เมื่อติดต่อกับชาวฮอลันดา ก็ได้แตรวิลันดาเข้ามาใช้งานนะครับ ตั้งแต่กรุงสุโขทัยเป็นราชธานีนะครับ จนถึงปัจจุบันก็คือกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ เรามีเครื่องดนตรีมากมายนะครับ มีความหลากหลายทางด้านรูปร่างรูปทรงนะครับ ระบบเสียง วิธีการบรรเลงเฉพาะเครื่องนะครับ รวมไปถึงการนำเครื่องดนตรีมาประสมเป็นวงดนตรีด้วยครับ ครับ เครื่องดนตรีไทยนั้นมีอยู่หลายชนิดถูกไหมครับ ดังนั้นเราจึงต้องจำแนกออกเป็นประเภทต่างๆ ถูกไหมครับ ดังนั้นการจำแนกเครื่องดนตรีไทยเนี่ยนะครับ เราจึงจำแนกโดยการกระทำให้เกิดเสียงนะครับ หรือการบรรเลงนั่นเองนะครับ ดังนั้นการจำแนกของเรานะครับ จึงแบ่งออกได้เป็น 4 ประเภทใหญ่ๆนะครับ ก็คือการดีด สี ตี และเป่า ถูกต้องครับ เครื่องดนตรีประเภทแรกที่เราจะพานักเรียนไปทำความรู้จักนะครับ นั่นก็คือดนตรีประเภทเครื่องดีดครับ เครื่องดีดเป็นเครื่องดนตรีที่มีสายและกะโหลกเสียงหรือกล่องเสียงเป็นส่วนประกอบสำคัญทำให้เกิดเสียงโดยการใช้นิ้วหรือไม้ดีดไปที่สายให้สายสั่นสะเทือน เช่น จะเข้ กระจับปี่ ซึง พิณน้ำเต้า พิณเพี้ย เป็นต้น เป็นเครื่องดนตรีที่ดัดแปลงมาจากเครื่องดีด มีสายและกะโหลกเสียงเป็นส่วนประกอบที่สำคัญเช่นเดียวกับเครื่องดีด ทำให้เกิดเสียงโดยใช้คันชักสีที่สาย เช่น ซอสามสาย ซออู้ ซอด้วง สะล้อ เป็นต้น เครื่องตีแบ่งเป็น3ประเภทดังนี้ 1. เครื่องตีที่ทำด้วยไม้ 2. เครื่องตีที่ทำด้วยโลหะ 3. เครื่องตีที่ขึงด้วยหนัง เครื่องตีที่ทำด้วยไม้ เช่น เกราะ โกร่ง กรับ กรับพวง กรับเสภา ระนาดเอก ระนาดทุ้ม โปงลาง เป็นต้น เครื่องตีที่ทำด้วยโลหะ เช่น ฉิ่ง ฉาบเล็ก ฉาบใหญ่ ระนาดเอกเหล็ก มโหระทึก ฆ้อง เป็นต้น เครื่องตีที่ขึงด้วยหนัง เช่น กลองทัด กลองตะโพน กลองชาตรี กลองแขก เป็นต้น เครื่องเป่าแบ่งเป็น2ประเภทดังนี้ เครื่องเป่ามีลิ้น เช่น ปี่นอก ปี่กลาง ปี่ใน ปี่ชวา ปี่มอญ ปี่อ้อ แคน เป็นต้น เครื่องเป่าไม่มีลิ้น เช่น ขลุ่ยหลิบ ขลุ่ยเพียงอ ขลุ่ยอู้ เป็นต้น สำหรับวันนี้นะครับก็หวังว่านะครับนักเรียนจะได้รับความรู้นะครับในเรื่องของประวัติความเป็นมาของเครื่องดนตรีไทย นะครับว่ามีความเป็นมาอย่างไรนะครับ จะเห็นได้ว่าเครื่องดนตรีไทยของเราเนี่ยเห็นไหมครับว่าจะได้รับอิทธิพลมาจากชาติอื่นด้วยนะครับ และยังนะครับ รู้ไปถึงวิธีการจำแนกประเภทของเครื่องดนตรีไทยอีกด้วยนะครับ ก็อันได้แก่ เครื่องดนตรีประเภทดีด สี ตี และเป่านะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์แก่นักเรียนไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ นักเรียนสามารถเข้ามารับชมคลิปนะครับ เข้ามาเรียนด้วยตัวเองได้นะครับ ทางช่องทาง YouTube นะครับ เคตู้ครูฝึกสอนนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนักเรียนทุกคนครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปถัดไปครับ